โอ้ เสีย โอ้ แจ๋ว หน่อใหญ่เลย พูดอะ ครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้ก็พาเลาะ ป่าหน่อไม้ครับผมหาเลาะห้วยเลาะห้องครับเนาะมาหาหน่อไม้หนาแล้งครับผม เอาช่วงนี้ก็สิเป็นหน่อตาหรือว่าหน่อ อ่า หน่อตีนเต่าเนาะครับเนาะเขาเอิ้นกัน มาเลาะเบิ่งมาเลาะเคลียร์เบิ่งครับผมว่าสิมีบ่แล้วก็หาขะแหนงไปพร้อมครับผม เอาลองหาเบิ่งครับผม อันนี้เป็นไผ่สีสุกป่านะครับมันหนามมันดีหลายพี่น้องครับผม มีแต่หนามนี่ครับ ตามกิ่งตามก้านนี่เป็นหนามเบิดครับนี่ขะแหนงหนึง นี่ นี่ครับขะแหนงแบบนี้ไปต้มไปแกง อยากแข็งแน่ครับเนี่ยน่าจะได้น้อยเดียว แล้วก็หาเคียเบิ่งตามลำอ่อนๆครับผมนี่ลำนี้อ่อนเนอะ ลำนี้ก็อาจจะมีอยู่ลำแก่มันบ่ค่อยมีครับผมนอตา ลองเคียเบิ่งมองนี้ครับ ลำอ่อนๆนี่ครับ นี่ครับ สองนอ กำลังออก ได้น้อยเดียว ห้องนี้ แข็งครับผม เอายาวไปได้ นี่มองนี่ ออกไม้ไม่แข็ง ได้สำนีเด้อครับเด้อ นี่ นี่นะ โอ้นี่เด็ก ว่าแล้วโอ้ สามนอ นี่ครับผม นี่แข็งเอาซ้ำนี่ครับ นี่ นองาม นี่นอน้อยมัน สองนอ โอ้แข็ง อ่านี่กำลังต้มเลยครับ ต้มกระแซบครับ หน่อสีสุก สีหาหน่อครับหมูนี่ นี่ ลำนี่ก็ทรงอ่อนอยู่เดี๋ยวสิเคลียร์เบิ่งครับผม บ่มี กำลังขึ้นครับผม น้อยๆอยู่ โอ้นี่ พอแล้ว มันกำลังออกครับผม อันนี้ใหญ่เติบ นี่ มองนี้แข็งนะครับผมเอาผิด โอ้นี่ยังแข็งอยู่ โธ่ ได้บ่หลายครับหน่อตามแข็ง นี่ นี่กันนึงครับผม นี่ นี่พอได้อยู่ เอามาโยกกันเลย เอานี่ครับ บ่ทันได้ใหญ่ปานใดกำลัง โผล่ขึ้นมาครับหน่อไม้ นี่ไปต้มหวานดีแซ่บ ส่วนมากก็เกิดกับลำนุ่มๆแบบนี้ครับนี่ลำที่มีกาบนี่ครับลำเขียวๆส่วนลำแก่ๆ ทางในผุ่นบ่ค่อยมีหรอกครับลำแก่ แตนตอดครับผมสองแม่นี่ครับแตนเหลืองครับ ตอดเจ็บคือกันเนี่ยตัวน้อยๆนี่ครับผม ตัวน้อยๆแต่ว่าตอดปวด อู้ โอ้ย อย่า นอนเป็นไง นี่ นอนใหญ่อยู่ครับ แนมหาแต่นอต่ำ กำลังเห็นนอสูงนี่นอใหญ่เลยครับผม แต่ว่าแข็งนะ นี่แข็งแล้ว ผมเอาซ้ำนี่แหละ ได้แล้ว โอ้นอนนี่แกงอิ่มเลยครับผม ขอไปเสียงเสียงสูบน้ำนะครับเพิ่นสูบน้ำใส่ของหน้าปังนะครับ เดี๋ยวอีกนอนหนึ่ง อู้ อืมได้สำนีครับ นี่จะ เอามาครับผม แข็ง เริ่มแข็งแล้วครับ ตามัน กินบ่ได้นะต้องไปปาดออกอีกครับ อันนี้ โอ้ยแข็ง อึ๊บโอ้ นี่คือลำอ่อนครับผมลำอ่อนแบบนี้เป็นตามีครับอันนี้ลำแก่บ่น่ามีเดี๋ยวผมไปเคลียร์เบิ้งโคนมันนี่ครับ กำลังออกนี่ครับ น้อยอยู่ โอ้โหนี่เด้ <laughs> กูด่ะ นอนหนึ่ง โอ้ยน้ำ นอนเดียว <coughs> นอนไง อ่ะนี่ครับผม สีหานออยู่ครับ นี่โอ้ หมดธรรมดาครับได้หลายอยู่ สองนอ นี่ครับผม งามเลย งาม เขี่ยไปข้างล่างนี่น้ำครับ มีบ่ นอนหน่อยมีอยู่ครับ นี่สองนอครับผม งาม โอ้ย นี่ สองนอ นอนได้น้อยอยู่ครับ กำลังออกนอนน้อยๆ อืม บ่ได้ น้อยโพดเนี่ย กำลังขึ้นน้อยๆ จงไว้ก่อนครับ อันนี้นะโอ้นี่เด้ <laughs> สองนออันนี้พอได้อยู่ครับเนี่ย สองนอ ขะแนง มีแหนงไง นี่อู้ งามเลยครับ นี่ นี่ ครับผม โอ้นี่ นอนนึง แม่นบ่ แม่นครับ นอนนี่บ่ดีเลยครับ ขึ้นล้าแล้วครับ นี่ อู้งาม โอ้นอนหนึ่งอยู่ในไหนผมครับ ได้แล้วครับ กล้องก็ตั้งยาก <laughs> ปลาหก นี่ครับผม อีกนอหนึ่ง โอ้ สับอ่อน โอ้ยสับอ่อนโพด นี่ครับ ได้แต่ปลาย นี่บ่ โอ้พี่หนอบางใหญ่ครับผม พูดอะ โอ้สองหนอพี่น้องครับผม หนอนี่นะ โอ้ หนอเดียวคุ้มเลยครับผม ตอนนี้ใช้กล้องมือถือนะครับ <laughs> กล้องไอ้ถ่ายประจำนั้นแบตมันหมด นี่กล้องมือถือ เอางามๆ หายไปใส่ละหนอหนึ่ง โยนมานี่หาย <laughs> เอา ใส่นอกไปเลย โอ้นี่ พอละ โอ้ งาม หนอหนึ่งครับผม นี่ น้ำปัก ได้แผลหนึ่งแล้วครับเนี่ยน้ำปัก นอน หน่อยแท้ หน่อยอยู่ครับ หน่อยโพด โอ้นี่ ออกนี่เลย นี่ครับผม โอ้โห แจ๋วนี่ครับ นี่นี่อีกสองน้องครับผม นี่ อีกนอหนึ่งครับ อะไร นี่ นี่ สองหน่อ นี่ต้นไว้ นี่ งามเลยครับ โอ้นี่อีก นี่ สองอันพุ่นตัวเลย โอ้หน่องามเลยครับหน่อนี่ ถอนนี่ก่อน แจ๋ว หน่อใหญ่เลย พูด ครับ งามๆครับ เอาบ่หน่อน้อยเนี่ยหน่อน้อยจงไว้ครับผม เพราะว่าผมได้หลายแล้ว ฮะ อู้ได้หลายครับผมมื้อนี้ พูดอ่ะ หน่อไม้เนี่ย กำลังออกงามๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะแต่งจากหน่อยกลับบ้าน นี่ เหลือต้มเหลือแกง เห็ด หน่อไม้ส้ม ขอมันบ่ดอกมันได้หลายครับ นี่บ่ นี่อ่อน นี่น่าจะแข็งครับผม นี่บ่ได้ดอกอันนี้ โอ้หน่อใหญ่ดี นี่ครับผมอันนี้เป็นหน่อแท้เลยครับเนี่ย บ่แม่นหน่อตา หน่อ หน่อแท้ก็มี เสียดายเนาะสับอ่อนโพด นี่ เหลืออยู่นี่หน่อหนึ่ง งามๆครับผม ได้ถุงหนึ่ง เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็พามาหาหน่อไม้นะครับเนาะเห็ดมันไม่ค่อยออกก็หาอยู่หากินแนวอื่นครับมื้อนี้ก็พามาเลาะ ห้วยเลาะห้องหาหน่อไม้นี่ครับกำลังขึ้นหน่อตาหน่อตีนเตาเนาะครับเนาะหน่อแท้ก็มีครับกำลังขึ้นหน่อขาวๆครับผม เอาเอาไปต้มไปแกงครับผมถ้ามากะซอยกดไลค์ครับผมกดแชร์ครับกดติดตามครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ไปครับอู้หนักเติบไป